นี้คุณครูจะมาเฉลยข้อสอบ TEDET นะคะ ปีการศึกษา 2563 วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มาต่อด้วยข้อ 4 ข้อ 5 แล้วก็ข้อ 6 นะคะ ข้อ 4 เขาบอกว่าสมุด 4 เล่มเนาะสมุด 4 เล่ม ราคา 120 บาท ดินสอกดราคาโหลละ 300 บาท ถ้าซื้อสมุด 1 โหล และดินสอกด 24 แท่ง จะต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไร จะต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ เรามาคิด ราคาสมุดก่อน สมุด 4 เล่ม 120 บาท ถ้าสมุด 1 เล่มจะราคาเท่าไหร่นะคะสมุด 4 เล่ม ราคา 120 บาท ถ้าสมุด 1 เล่ม ราคา 120 หารด้วยอะไรลูก 4 4 3 12 เติม 0 ฉะนั้นสมุด 1 เล่มราคา สมุด 1 เล่มราคาเท่าไหร่คะ สมุด 1 เล่มราคา 30 บาทนะคะ 30 บาท ต่อไป คิดสมุดแล้วเราไม่ได้ซื้อแต่สมุดเราซื้อดินสอกดด้วยดินสอกดราคาโหลละ 300 บาท เราต้องรู้ก่อนว่า 1 โหลเนี่ยมีกี่แท่ง 1 โหลนี่มี 12 แท่งใช่ไหม ฉะนั้นเราก็เขียนว่าดินสอกด เราจะหาราคาดินสอกดต่อ 1 แท่งนะคะ ดินสอกด 12 แท่ง ราคา 300 บาท ถ้าดินสอกด 1 แท่ง ราคา 300 หารด้วย 12 ถูกไหมลูกเราเอา 300 หารด้วย 12 พร้อมกัน รอบนี้หารสั้นบ้างนะคะ เด็กป.4 หารสั้นเป็นแล้วเนาะ 12 คูณอะไรได้ 3 ไม่มีใส่ 0 ขยับมาดู 2 ตัวบ้าง 12 คูณอะไรได้ 30 12 2 24 25 26 27 28 29 30 เศษ 6 ใช่ไหมคะเอาเศษใส่ข้างหน้าตรงนี้ แล้วก็อ่านว่า 60 12 อะไรได้ 60 ลูก 12 5 นะคะ แสดงว่าดินสอ 1 แท่งราคาเท่ากับ 25 บาท แล้วก็ใส่ดินสอกดเข้าไปว่าราคา 25 บาทนะคะ ดินสอกด 1 แท่งราคา 25 บาท แล้วก็มาคิดต่อ ถ้าซื้อสมุด1โหล และดินสอกด24แท่งจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท หาราคาสมุด1โหล และหาราคาดินสอกด24แท่ง แล้วเอามาบวกกันใช่ไหม จ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่ ถ้าซื้อสมุด1โหล สมุด1โหลมี12เล่มใช่ไหมคะ12เล่ม ราคา เอา12ไปคูณ30 12 3 36เติม0ดินสอ12เล่มราคา360บาท ต่อไป สมุดค่ะครูพูดผิด สมุด12เล่มราคา360บาทต่อไปดินสอกดนะคะ ดินสอกด เขียนว่าดินสอเนาะ ดินสอเขาซื้อ24แท่งนะคะ ดินสอ24แท่งราคา เราก็เอาจำนวนแท่งเนี่ยคูณกับราคา25บาท24คูณ25ได้เท่าไหร่เรามาตั้งคูณพร้อมกันค่ะ24คูณ25 5 4 20ใส่0ทดหน้า2 5 2 10 11 12บวก0 2 4 8 2 2 4บวกกันได้0ได้0 4 5 6 600นะคะ600บาท ต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่ ดังนั้นจ่าย เงิน ทั้งหมดอ๋อคือทั้งหมดนะเอา360มาบวกกับ600ก็กลายเป็น960บาทนะคะ ข้อนี้ตอบ960บาท ต่อไปข้อที่5ค่ะข้อที่5ข้อที่5นะคะ มาดูตรงคุณครูวงไว้ข้อ5มีรูปให้เราทั้งหมดอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12รูป จากรูปจงหาว่ารูปที่มีแกนสมมาตรเนี่ยมีทั้งหมดกี่รูปหนูเข้าใจคำว่าแกนสมมาตรไหมลูกแกนสมมาตรคืออะไรคะแกนสมมาตร แกนสมมาตรพูดง่ายๆคือแกนที่สามารถแบ่ง เนาะแบ่งอะไรก็ตามได้เป็นสองฝั่งเท่าๆกันแล้วสามารถพับกันสนิทสามารถนำกลับมาพับกันแล้วทับกันสนิทนะคะอย่างเช่น นี่รูปแรกตัวทีใช่ไหมคุณครูก็มีเนี่ยเขาเรียกว่าแกนสมมาตรเสร็จปุ๊บเราลองพับตัวที ด้านซ้ายกับด้านขวาตรงนี้มันก็จะทับกันสนิทนะคะแสดงว่ารูปแรกมีแกนสมมาตรนะ ได้แล้ว รูปที่2ขีดปุ๊บ ก็พับกันสนิทนะคะทับกันสนิทรูปที่3ขีดปุ๊บตรงนี้แกนสมมาตรก็ พับกันได้แล้วก็ทับกันสนิทด้วย รูปที่4ก็ได้นะ รูปที่5มีตั้ง2แกนค่ะ รูปที่6ไม่น่าจะได้นะคะแนวไหนก็ไม่ได้รูปที่7บางคนบอกตรงนี้ค่ะครู มันแบ่งครึ่งก็จริงค่ะลูกแต่ตรงลองพับดูมันพับกันทับกันไม่สนิทตรงนี้มันไม่มีที่ทับใช่ไหมคะแสดงว่ารูปนี้ก็ไม่ใช่นะไม่ใช่กากบาทไปรูปไหนใช่คุณครูจะวงกลมนะคะต่อไปรูปนี้ พับก็ไม่ได้รูปนี้ค่ะ บางคนบอกแบ่งอย่างนี้ค่ะครูก็ได้หรือใครจะแบ่งแบบนี้ก็ได้นะคะได้นะ รูปนี้ไม่มีรูปนี้ไม่มีและรูปนี้ไม่มีเขาถามว่ารูปไหนที่มีแกนสมมาตรบ้างก็รูป1 2 3 4 5 6ข้อนี้ตอบ6นะคะตอบ6รูป ต่อไป ข้อที่6ค่ะ นักเรียน5คนคาดคะเนน้ำหนักของสารานุกรมที่หนัก1กิโลกรัม สารานุกรมก็คือหนังสือนะคะหนังสือหนัก1กิโลกรัมนะ มีใครบ้างที่คาดคะเนคนที่1แอนดริวค่ะแอนดริวบอกสารานุกรมเนี้ยหนัก11ขีด เจนนี่บอกหนัก970กรัม ทอมบอกหนัก1กิโลกรัม20กรัม ต่อไปโทนี่บอกหนัก890กรัมและคนสุดท้าย มาร์คบอกว่าหนัก15ขีดนะคะจงหาว่าน้ำหนักที่คาดคะเนใกล้เคียงที่สุด เดี๋ยวก่อน น้ำหนักที่คาดคะเนใกล้เคียงที่สุด ลบมาร์กใหม่ลบมาร์กใหม่ จงหาว่าน้ำหนักที่คาดคะเนใกล้เคียงที่สุด นี่คาดคะเนแล้วใกล้เคียงมากที่สุดต่างกับน้ำหนักจริงกี่กรัม เราก็มาดูก่อน ดูทีละคนเลยนะคะแอนดริวเนี่ยเท่ากับ11ขีด11ขีดก็คือ1กิโลกับ100กรัมใช่ไหม1กิโลมี10ขีดอะลูก1กิโลเท่ากับ10ขีดเกินมา1ขีดใช่ไหม1ขีดเป็น100กรัมแสดงว่าแอนดริวเนี่ย คาดคะเนต่างไป100กรัม ต่อไปเจนนี่ค่ะเจนนี่คาดคะเนได้970กรัมแต่ว่าน้ำหนักสารานุกรมมี1กิโลกรัม1กิโลกรัมคือ1,000กรัมใช่ไหมลูกก็เอา1,000ลบ970 1,000ลบ970เหลือ30ใช่ไหมคะแสดงว่าเจนนี่คาดคะเนผิดไปแค่30กรัมเองนะคะ คำตอบอาจจะเป็นเจนนี่ก็ได้แต่เราต้องหาทุกคนต่อไปทอม1กิโลกรัม20กรัม1กิโลเท่ากันแต่20กรัมมันต่างออกมาฉะนั้นข้อนี้ก็20ตอนนี้ ตำแหน่งใกล้เคียงสุดอยู่ที่ทอมนะต่อไปโทนี่ค่ะโทนี่890น้ำหนักจริงๆมันพันนะเอาพันลบ890ลูก เหลือ10ตรงนี้เหลือ9ตรงนี้เหลือ0 9ลบ8เหลือ 1 ห่างไปตั้ง 110 ใช่ไหมคะ ต่อไป 15 ขีด 15 ขีดก็คือ 10 ขีดคือ 1 กิโลใช่ไหม แล้ว 5 เหลืออีก 5 ขีด 5 ขีดก็คือ 500 กรัมค่ะ โอ้ ต่างเยอะเลย เขาถามว่าใกล้เคียงมากที่สุด ใกล้เคียงมากที่สุดก็คือทอมใช่ไหม ต่างจากน้ำหนักจริงเท่าไหร่ ข้อนี้ก็ตอบ 20 กรัมนะคะ ตอบ 20 กรัม อ่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า นะคะ เฉลยข้อสอบTEDETข้อที่ 7 ไปจนถึงข้อที่ 10